สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาชวนเด็กๆออกกำลังกายกันนะคะ ในท่าพื้นฐานการยืนทรงตัวค่ะ ประโยชน์ของการฝึกการทรงตัวนะคะ เพื่อสร้างเสริมความสมดุลในการทรงตัว จะช่วยลดปัญหาและป้องกันการหกล้ม และจะช่วยทำให้เราเดินได้มั่นคงขึ้น ข้อเท้าไม่พลิกง่ายนะคะ เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วมาออกกำลังกายกันเลยค่ะ
เขย่งปลายเท้าชูมือขึ้นนะคะ แล้วค้างไว้ค่ะ เขย่งปลายเท้านะคะลูก เขย่งปลายเท้าชูมือขึ้นนะคะ บิดตัวไปข้างๆนะคะ เขย่งปลายเท้าอยู่นะคะ มาท่าตรงค่ะ บิดตัวไปข้างๆค่ะ นะคะ นะคะ หายใจเข้า นะคะ ย่อ ยืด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 นะคะ ขาบิดไงลูก ขา ค่ะ เมื่อพร้อมแล้วจะเข้า พร้อมค่ะ จับ 1 2 3 4 5 6 7 8แตะไปข้างหน้าค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 แตะไปข้างค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8หลังค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8หลังข้างหน้าค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8ข้างค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8หลังค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8หายใจเข้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกการทรงตัวกันนะคะ เด็กๆเอามือเท้าเอวนะคะจับที่เอวแล้วก็ขยับปลายเท้าขึ้นค้างไว้นะคะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8ลงค่ะ ใหม่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ลงค่ะ ยกเท้าขึ้นมาหนึ่งข้างนะคะแล้วชูมือขึ้น 1 2 3 4 5 6 7 8เท้าลงค่ะเปลี่ยนข้างนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8เด็กๆกางแขนยกขาขึ้นนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8เปลี่ยนข้างค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ใจเข้าลึกๆค่ะ
การยืนทรงตัวเป็นกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญต่อการดำเนินชีวิตในแต่ละวันของเด็กๆนะคะ เช่นการเดิน การลุกนั่ง การวิ่ง ถ้าเด็กๆไม่แข็งแรงจะทำให้เด็กๆหกล้มได้ง่ายนะคะ การออกกำลังกายนี้นะคะ การยืนทรงตัวเด็กๆสามารถทำได้บ่อยๆ และฝึกได้เองที่บ้านนะคะ เด็กๆลองทำดูนะคะ วันนี้ครูขอลาก่อน สวัสดีค่ะ